สวัสดีค่ะ คุณครูอ้อนนะคะ คุณครูภัชญ์สิตา ทุมภาค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง คุณรู้สึกอย่างไรนะคะ How do you feel? วิชานี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของวิชาภาษาอังกฤษในระดับม.ต้นนะคะ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังก็คือจะให้ผู้เรียนนี่สามารถแสดงความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ Hello, I am Pasta Tumpa. I am here because I am a teacher. You can find me at Facebook ครูอาสาสมัครกศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ How do you feel? ผู้เรียนจะมองเห็นใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวนี้เขามีอีโมจิหน้าตารูปร่างต่างๆนะคะ เรารู้ได้ยังไงว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ Like like นะคะหมายถึงชื่นชอบนะคะ Love นะคะ love รักนะคะ อันที่3นี่เสียงหัวเราะนะคะฮ่าฮ่าหมายถึงถูกใจมากนะคะ มีเสียงหัวเราะด้วย ตัวนี้นะคะยิ้มกรุ้มกริ่มมากเลย yes นะคะ yeah ตัวนี้ก็คือความรู้สึกเห็นด้วยนะคะ wow amazing wow sad ตัวต่อไปคือเศร้ามากนะคะ sad angry โกรธนะคะ และอีโมจิที่เราเห็นเยอะแยะไปเต็มไปหมดนะคะ love นะคะ love like enjoy don't like and hate คือไม่ชอบนะคะ เกลียดนะคะ วันนี้นะคะเรื่องของ like and don't like นะคะ อีโมจิก็คือ like ก็คือจะหมายถึงชื่นชอบนะคะ I like ฉันชอบ I don't like ฉันไม่ชอบ ไม่ชอบอย่างแรงนะคะ don't like หลักการใช้ like นะคะ สังเกตเห็นไหมว่าจะมีตัว s ด้วยและไม่มีตัว s เขาใช้กันอย่างไรนะคะ ก็คือในกรณีที่เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ประธานที่เป็นเอกพจน์ he she it นะคะกริยาต้องเติม s นะคะ ประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ I do we they like นะคะจะต้องไม่เติม s นะคะ อย่างเช่น he like playing football he like playing football นะคะ ต้องเติม s นะคะ I like cooking I like cooking ก็คือไม่ต้องเติม s นะคะ ถ้าเป็น I พอมาถึงรูปแบบประโยคปฏิเสธนะคะ การใช้ verb to do นะคะ เอามาวางไว้ที่หลังประโยคตามด้วย not นะคะ verb to do วางไว้ที่หลังประธานนะคะ แล้วก็ตามด้วย not do สังเกตไหมจะมี do กับ does นะคะ does นี่จะเติม es do do ไม่เติม es does do es does นะคะ ใช้กันยังไงนะคะ อย่างเช่น do ถ้าเป็นปฏิเสธจะเป็น do not รูปย่อก็คือ don't นะคะ does รูปย่อก็คือ doesn't นะคะ เช่น He doesn't like playing golf. He doesn't like playing golf. เขาไม่ชอบเล่นกอล์ฟนะคะ I don't like cooking. I don't like cooking. ฉันไม่ชอบทำอาหารนะคะ ส่วนในกรณีประโยคคำถามนะคะ เราจะใช้ verb to do วางไว้หน้าประธานหรือประโยคกริยา like แล้วก็ตัด s ออกนะคะ ประโยคคำถามให้ตอบด้วย yes หรือ no นะคะ ถ้าตอบรับให้ใช้ yes ถ้าปฏิเสธตอบ no อย่างเช่น Do you like doing in your free time? I like reading a science book. คุณชอบทำอะไรเมื่อถึงเวลาว่างของคุณนะคะ คนนี้ก็ตอบว่า I like reading a science book. ฉันชอบอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์นะคะ ถ้าขึ้นต้นด้วย do นะคะ อย่างเช่น Do you like reading? คุณชอบอ่านไหม Yes, I do. ถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบตอบว่า No, I don't. Does she like listening to music? Does she like listening to music? ถ้าชอบตอบ Yes, she do. She does. ถ้าปฏิเสธ No, she doesn't นะคะ ถ้าเป็น she ต้องเติม es นะคะ อ่านว่า does นะคะคำนี้ dods does. Do they like playing football? Do they like playing football? พวกเขาชอบเล่นฟุตบอลไหมนะคะ ถ้าชอบก็ตอบว่า Yes, they do. ถ้าไม่ชอบตอบว่า No, they don't นะคะ ในกรณีที่เป็น they ทีนี้เรามาดูเรื่องของ grammar กันนะคะ I like หรือ I don't like นะคะ ถ้าเป็นเอกพจน์ก็ต้องเติม s พหูพจน์ไม่ต้องเติม s นะคะ ในกรณีเติม s กับ es ต่างกันยังไง นี่นะคะ เห็นไหม s คำที่ลงท้ายด้วยสระนะคะตัว e ก็ลงท้ายก็เติม s ได้เลย ตัว o ให้เติม es นะคะ ถ้าเป็นตัวอื่นก็เป็น s ทั่วไปนะคะ อย่างเช่น apple เติม s tomato es นะคะ banana เติม s egg หลายฟองเติม s นะคะ carrot เติม s I don't like ถ้าเป็นพหูพจน์นะคะ ice cream I don't like like I don't like chicken I don't like milk hamburger I don't like hamburger นะคะ เติม s นะคะ เรื่องของ like นะคะ like ที่เติม s และไม่เติม es นะคะ don't like ถ้าเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่า I you we they นะคะเติมตามด้วย like ที่ไม่เติม s นะคะ I you we they ไม่ต้องเติม s นะคะ ถ้าเป็นเอกพจน์นะคะ he she it เติม s นะคะ ถ้าเป็น like ในกรณีที่เป็นประโยคบอกเล่านะคะ อย่างเช่น I like flower นะคะ He likes snake ทีนี้ถ้าเป็นกรณีประโยคปฏิเสธนะคะ I you we they ที่เป็นประธานนะคะ เป็น I you we they ถ้าเป็น negative หมายถึงประโยคปฏิเสธนะคะ ใช้คำว่า don't don't นะคะ don't like like นี่ตัด s ออกนะคะ I don't like flower แต่ถ้าเป็นกรณีประโยคปฏิเสธนะคะ he she it doesn't like นะคะ ใช้คำว่า doesn't ขอมาดูตัวอย่างกันนะคะ You like chocolate คุณชอบช็อกโกแลต You like chocolate ถ้าเป็นประโยคคำถาม ให้เอาตัว do นะคะ verb to do เข้ามา Do you like chocolate? Do you like chocolate? ถ้าใช่ให้ตอบ yes I do ถ้าไม่ชอบนะคะ ให้ตอบ no I don't นะคะ แต่ถ้าเป็นกรณี she นะคะ เห็นไหม he she it กรณี she นะคะ ให้เติม s she like chocolate อันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ถ้าเป็นประโยคคำถาม Does she like chocolate เห็นไหมคะ ให้ตัว s ตัวนี้ไม่เอานะคะ คือตัดออก ถ้าเป็นประโยคคำถามนะคะ ถ้า yes ตอบ yes she does ถ้าไม่ชอบตอบ no she doesn't นะคะอ่ะมาดูตัวอย่างกันนะคะ exercise My cat จุดๆ dog ดูหน้าตาสิชอบไหมนี่ ไม่ชอบนะคะ คน cat cat my cat แมวของฉัน ไม่ชอบสุนัขนะคะ ไม่ชอบใช้ตัวไหนคะ ถ้าเป็น my cat do like don't like หรือ doesn't like ใช่ค่ะ ตอบ doesn't like นะคะ My cat doesn't like dogs นะคะ อ่ะ ตัวอย่างต่อมาพิซซ่าเห็นไหมเห็นถาดพิซซ่าไหมคะ มีแจ็คสันแอนนาแล้วก็โลเวอร์แจ็คสันแอนนาโลเวอร์เป็นสุนัขนะคะ ถ้าเป็นคนชอบพิซซ่านะคะสุนัขไม่ชอบพิซซ่า ตัวอย่างนะคะแจ็คสัน and แอนนา like pizza แจ็คสัน and แอนนาก็คือเป็นพหูพจน์นะคะสองคน like pizza Rover doesn't like pizza นะคะ ดูหน้าตาซิชอบไหมไม่ชอบนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ Choose the correct word นะคะ อันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงเป็น she หน้าตาอย่างนี้น่าจะไม่ชอบใช่ไหมคะ ไม่ชอบนะ ลูกนี้เป็นเขาเรียกว่าลูกพีชนะคะ she ถ้าไม่ชอบ doesn't like peach นะคะ ตัวนี้คือ she doesn't like peach ข้อต่อมาค่ะ ผู้ชายนะคะใช้คำว่า he ตัวนี้อะไรนี่ ใช่คุกกี้ไหม ไม่ใช่นะคะ เป็นโดนัทนะคะ he หน้าตากรุ้มกริ่มอย่างนี้ชอบแน่นอน he ใช้คำว่า like นะคะ he like donut he like donut ข้อต่อมาค่ะ คนนี้เป็นเด็กนะคะ เด็กผู้ชายเป็น he แล้วก็มีรูปอะโวคาโดนะคะ he หน้าตาแบบนี้ like ไหมเนี่ย ไม่ like นะเนี่ย เป็น don't like หรือเปล่า ถ้าเป็นกรณีถ้าเป็น he นะคะ ใช้ does นะ He doesn't like avocado นะคะ avocado He doesn't like avocado ต่อมานะคะ next ตัวนี้เป็นอะไร meat นะคะ meat เป็นเนื้อนะ chicken ตัวนี้ chicken จะเป็นไก่ อันนี้เป็นเนื้อนะคะ ผู้หญิงใช้คำว่า she หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส น่าจะชอบนะเนี่ย She like meat She like meat Next ผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วก็มีจานพุดดิ้งด้วย หน้าตาแบบนี้ชอบไหม ไม่น่าชอบเนาะ She ใช้คำว่า don't หรือ doesn't doesn't นะคะ She doesn't like pudding She doesn't like pudding นะคะ หลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดไปเมื่อครู่นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้ผู้เรียนนะคะสแกนเลยนะคะ สแกน เพื่อจะทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งคุณครูหลังจากที่เราเรียนด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูอ้อนนะคะ ผู้เรียนสามารถติดตามคุณครูได้ทางช่องทาง Facebook Page นะคะ ครูอาสาสมัครกศน.เมืองบุรีรัมย์และช่อง YouTube นะคะ Patty on Channel นะคะ สำหรับคุณครูวันนี้นะคะ คุณครูอ้อนค่ะ See you again บ๊ายบาย